เดี๋ยวข้าต้องกลับไปหาพี่ชายข้าด้วยข้าต้องไปซ้อม
ได้เลยนะ
เอาจะกลับไป
งั้นเดี๋ยวข้าขอแวะไปหาร้านได้ไหม
ได้เลย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวข้าเก็บหุ่น
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
เอาไว้เจอกัน
โอเคครับ
เดี๋ยวข้าเก็บหุ่นก่อน เรียบร้อยเอาไว้เจอกันนะ
ได้ได้เลยครับไว้เจอกัน
โอ้ย โอ้ย
เจ้ามาทำอะไรในอีกนะ
ค่ะ มาแล้ว
ได้เลย
ข้า รีบข้าเห็นว่าข้าไม่ได้มาข้าไม่อยู่ให้พี่อาแล้วข้าก็เลยรีบวิ่งกลับมาแล้วข้าไม่ได้มองทางข้าก็เลย หน้าหนาจุ่มไปเลย
อ่า
ระวัง
ระวังดี
ตัวหน่อยก็ดี
โอ้
ที่นี่มันอันตราย
ฮันแน่
มันน่าเป็นห่วง
ข้าไม่ได้สนขนาดนั้น
พัก
เหนื่อย
กันนะ
ระวังตัวให้หน่อย
โถ อาจารย์ครับเรื่องก่อนหน้านี้ลืมๆเนี่ย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ข้าจะลืมมันไปถ้าเจ้าล้มข้าได้
เออ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
มีอะไรเหรอไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อ เออแล้วก็เนียวเขาจะบอกว่าเรื่องนั้นนะถามพี่ข้าวนะกับคำพรนะบอกแล้ว
ก็ ไม่พูดดีกว่า
ลองเอาชนะข้าได้ละกัน
ก็พยายามอยู่ครับท่านอาจารย์
อาจารย์ช้อมด้วยข้าเอาเข้าไปเอาดาบด้านในได้เลยใช่ไหม
อ่าใช่
ยี่
ระวังมือนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ้อส่วน นี้ส่วนตอนนี้บอสกับ เคนจิ ลืมชื่อ อ่าใช่
สู้ๆนะทั้งสองคน
แล้วก็ตัว คนฝึก คนต่อไปก็ถ้าจะฝึกก็ ไปขอดาบไม้
นี่ไง
ก่อนไหม นี่เลยนี่นี่นี่ตีก็มีก็ได้
ฟึบ เออตีไม่โดนเอ้า
<laughs> ตีรัวๆเลยก็ได้เพราะว่ามันจะได้พังเร็วขึ้นแต่ก็ระวังปวดนิ้วด้วย
ไม่ปวดหรอกนะ ฮิป
จ้าจ้า
ฮิป ฮิป
อ่า
เอาล่ะไอคนที่ฝึกเสร็จแล้วเตรียมไปเรียนซะ
หืม เอาละอาจารย์เอาละ ผมพร้อมเรียนแล้ว